ดูวันอังคารที่สองมีนาคมโอ้โหบุรีรัมย์เจอตราด ตราดจะอยู่หรือไปก็เกมนี้แหละ
<chuckles>
ถ้าแพ้อีกก็ก็จะไกลไปละ
อืม ครับ
ส่วนบุรีรัมย์แข็งแกร่งจริงๆนะ
ครับ
พวกเขาแบบ คือบทจะ เอาชนะเนี่ยเอาชนะได้
ผมเนี่ยพูดไว้เสมอว่าบุรีรัมย์ก็คือบุรีรัมย์ที่ยังไงแล้วเนี่ยไม่มีทางจะมาจบหลุด
อ่า ใช่ไหม
top สิบ อะไรโอ้มัน
อ่าใช่
ยากครับ
ใช่ใช่
รอวันแค่พวกเขาว่าเครื่องร้อนแค่ไหนนะฮะ
อืมอืม
ทีมยักษ์ใหญ่ระดับนี้ยังไงก็เดี๋ยวก็พุ่งขึ้นมาแล้วสุดท้ายมาเกาะอยู่ที่รองจ่าฝูงก็ได้
ครับผมถ่ายทอดสดทาง เอ็น บี ที นะ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับน่าดูนะ เอสซีจี เมืองทองเจอกับโปลิศเทโร
อืม
หนึ่งทุ่มตรงทาง เอ ไอ เอส Pay แล้วก็ T-Sport ติดตามว่าเมืองทองจะชนะ ติดต่อกันได้หรือเปล่า
ปรีวิวเลยใช่ไหมปรีวิวก่อนก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ อ่าเดี๋ยวมารีวิวกัน อ่ะไปเริ่มกันที่เกมบุรีรัมย์กับตราดก่อนพี่ชุ
อืม ครับผม
บุรีรัมย์กับตราดเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่สำคัญสำหรับบุรีรัมย์แล้วก็ตราด
อืมอืม
บุรีรัมย์เกมนี้ถ้าชนะ ยังหวังจบอันดับสองได้อยู่
ใช่
เต็มที่เลยแล้วมันทำให้การท่าเรือกดดัน
อืม อืม
ส่วนทางฝั่งของตราดถ้าชนะมันจะเป็นโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยมคือการเก็บสามแต้มจากทีมใหญ่
ครับผม
และมันจะทำให้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
<laughs>
แต่เชื่อไหมเกมนี้
อืม
ผมมองว่า เอาไม่อยู่สำหรับตราดบุรีรัมย์
อืม
นักเตะเขามีสควอตที่ใหญ่เนี่ย
ครับผม
โลซ่าก็เพิ่งกลับมายิงได้
อืม
สุปโชคก็ฟอร์มดี
อืม
จักรพันธ์แก้วพรหมเกมล่าสุดเนี่ย ได้พักเต็มที่ พอเกมเนี้ยจะกลับมาเป็นตัวจริงแน่นอน
อืม อืม
ส่วนกองหลังดิเกากาม่าบอกว่าเกมกับตราดจะกลับมาลงได้
อืม
เพราะฉะนั้น ตัวปึกหมด ส่วนตราดเนี่ยเกมลุกเขาดีจริงนะริคาโดซันโตสหรือโจนาธานเฮดแล้วก็สรรเสริญแต่เกมรับแย่สุดๆ
ครับผม อืม ก็ ก็มีดีตรงที่สถิติในการเจอบุรีรัมย์บุรีรัมย์เหนื่อยหนักมากในการเจอกับตราด
อ่า ครับ
สาสี่เกมเจอกันเนี่ยชนะเกมเดียวรวมทุกรายการนะบุรีรัมย์ชนะก็หนึ่งศูนย์ด้วยนะใครจำก็ได้น่าจะเป็น
อืม อืม
ลูกที่มีปัญหาใช่ไหมที่ตั้งไม่ตรงจุดแล้วก็นัสเซอร์บาราสิตยิงเข้าไป
ครับ อ่าใช่ อ๋อนั่นนั่นเอฟเอครับเลย
นั่นแหละ นั่นแหละลูกนั้นนะ
อ่า
ที่ที่มีปัญหากันแล้วก็เป็นเกมที่เหนื่อยหนักมากในการเจอกับตราด
ครับ อืม
บุรีรัมย์แต่ว่าชั่วโมงนี้เนี่ยมัน มันต่างกันมากครับด้วยฟอร์มการเล่นนะว่าตราดเองเนี่ยก็ เขาแสดงให้เห็นว่า ยักษ์ใหญ่ก็จัดการพวกเขายากเหมือนกันในเกมที่เจอ
ครับ
เอสซี เมืองทองที่ผ่านมาแล้วก็เลกแรกที่เจอกันก็
ใช่
เอ่อกาม่าก็เพิ่งมารับงานต่อเนื่องจาก
ครับ
จากที่คุมกับเมืองทองสัปดาห์ก่อนใช่ไหม
อ่า
แล้วก็แพ้ไปมารับงานนัดแรกก็เจอกับตราดอีกรอบหนึ่งครับผมว่าเสมอกันสองต่อสอง
ใช่ ก็เสมอกันแบบมันอยู่นะเกมนั้นน่ะ
มันเลยเกมนั้นมันเลย
แต่เกมนี้ผมมองว่า
ก็
บุรีรัมย์จะชนะได้
อืม
เขาแข็งแกร่งจริงๆช่วงนี้ยอมรับเลยพี่ชูว่าไง
น่าจะประมาณนั้นนะครับบุรีรัมย์น่าจะเฉือนเฉือนอาจจะไม่เหนื่อยเหมือนเดิมก็เป็นได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตราดอาจจะต้องใช้แรงจูงใจแล้วก็พลังแฝงมากเลยทีเดียวนะในเกมที่จะ
ใช่ไหม อืม อืม ครับ
ไปแบ่งแต้มหรือมีผลที่ดีกว่านั้นนะ
ครับผม
อืม
อาไปดู เอสซีจี เมืองทองเจอกับโปลิศเทโรกันหน่อยนะครับที่ เอส ซี จี Stadium นี่ก็เป็นการหวนกลับมาเหมือนกันนะเพราะว่ามาริโอ
อืม
คุมเกมแรกของเมืองทองก็คือ
ก็เจอโปลิศเทโร
บุกชนะเทโร
ใช่
เกมนั้นจำได้ไหม
สามหนึ่งสามหนึ่ง
มาริโอเวปลุกกิเลนต้องใช้เลือดกิเลน
ที่ วิลเลนพ็อป top form มากใช่ไหมอืม
ใช่ ที่ยิงเสร็จแล้วมาริโอตบหน้า
ตบหน้ากัน
พิชาอุทาแบบ
โอ้โห passion มาเต็มอะเกมนั้นนะใครจำกันได้
ดีใจ ดีใจแบบจะเล่นคอปป่ะใช่ป่ะโอ้แบบแล้วแต่งตัวคุมทีม
ใช่ใช่ กระโดด ดีใจกับลูกทีมเฉยเลยนะอืม เปิดตัวแบบหวือหวาเลยเกมแรกแบบนั้นที่คุมบุกไปชนะโปลิศเทโรนี่มาเจออีกแล้วนะครับ
ตอนนี้เมืองทองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจนะเกมล่าสุดมันพิสูจน์ได้เห็นว่าถึงแม้พวกเขาจะเล่นไม่ดีแต่สุดท้ายเขาได้สามแต้มซึ่งมันเป็นคุณสมบัติของทีมใหญ่ไง
เลขสอง อืม มา ครับ
ซึ่งเมืองทองในช่วงหลังเนี่ยขาด จุดนี้ไปหน่อย
ครับผม
คือถ้าเกิดโดนนึกปุ๊บมันจะโดนแบบได้แค่แต้มเดียวหรือไม่มีแต้มแต่เกมล่าสุดแสดงเห็นว่าสปิริตในทีมแล้วก็คุณภาพนักเตะเนี่ยเริ่มกลับมาดีอีกครั้งแล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้ก็ถือว่าทำทีมได้โอเคนะ
อืม อืม ครับ
และเกมกับตราดเนี่ยก็ ถอดแดเลออกมาพักตั้งแต่ช่วงก่อนจะจบเกม
อืม
แล้วก็นักเตะอย่างวิรเทพฉัตรมงคลได้พักเต็มที่
อืม
กองกลางตัวจริงหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เมืองทองถือว่าพร้อมนะ
อืม
อาจจะเป็นห่วงอย่างเดียวคือเกมรับที่โฮชา สุพรวัฒนากรเนี่ย ลงต่อเนื่องโดยเฉพาะโฮชาเนี่ย
อืมคือเปลี่ยนแค่แบบบางตำแหน่งอะ
ครับ
แล้วก็เราเปลี่ยนปุ๊บเชฟเสียเฉยเลยเท่ากับว่าเขาที่จะไม่กล้าเลือกที่จะเปลี่ยนแบบยกแผงนะ
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมพวกกองกลางกับ back four อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเลือกเปลี่ยนแค่คนหนึ่งแต่ว่าพอเราเปลี่ยนคนหนึ่งก็มีปัญหาในเรื่องของการจับ
อืม ครับ
shape เหมือนกัน
ครับ
น่าจะเป็นปัญหาแต่ว่า เอ่อเทโรเนี่ยต้องอาจจะไปยันยื้อไว้ก่อนผมว่ามองตรงนี้นะ
เทโรใช่ไหม
ทำ ใช่
เทโรเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่
แต่เกมล่าสุดนี่คือพลิกนรกใช่ไหม
อืม
กลับมาเสมอตราดได้เสมอประจวบในบ้านของตัวเอง
ครับผม
ก็ถือว่าช่วงหลังเทโรอ่ะเล่นในบ้านดีแต่เกมเยือน
อืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
อืม
คือมักจะ ไปตกม้าตายที่เกมเยือนเป็นหลักแต่ผมมองว่าตอนนี้เทโรสถานการณ์เขาค่อนข้างสบายและโปรแกรมหลังจากนี้มันมีทีมที่เขาสามารถเก็บสามแต้มได้เขาก็จะไปเน้นเกมนั้น
อืม อืม
ส่วนเกมที่เจอทีมใหญ่ๆเนี่ยด้วยโปรแกรมมันทีเนี่ยเขาก็จะให้โอกาสนักเตะสำรองลง
อืม
นักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นน่ะ
ครับผม
ซึ่งคุณภาพมันก็ยังทดแทนไม่ได้เท่าตัวจริงนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าเกมนี้เมืองทองน่าจะดูดีกว่าแหละ
อืม
มีสิทธิชนะได้ต่อเนื่องเพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนจะไปเจอกับบิ๊กแมตช์ในสุดสัปดาห์
ครับ ต่อไปอืม
เจอบุรีรัมย์อ่ะ
ครับผม
พี่ชูมองว่าไง
น่าจะตามนั้นเพราะว่าเอ่อเมืองทองเล่นในบ้านแข็งแกร่งด้วยระยะหลังเนี่ยนะฮะน่าจะเก็บเทโรได้นะครับ
อืม ครับ ใช่แล้วก็เป็นเกมล่าสุดเมืองทองก็ชนะเทโรสามต่อหนึ่งซึ่งวันนั้นเนี่ยวิลเลนพ็อปฟอร์มดีและตอนนี้วิลเลนพ็อปก็อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม
ใช่ อือฮึ ใช่ครับ
ก็น่าจะชนะได้นะ
ครับผม
ขยับไปดูวัน พุธกันหน่อยมีสี่คู่ด้วยกัน
อืม
ไล่เรียงโปรแกรมระยองราชบุรีสุพรรณปราการทรูแบงคอกโคราชประจวบการท่าเรือ ไปพูดถึงระยองเจอราชบุรีกันหน่อย ระยองเล่นยังไงก็ไม่ชนะ
<laughs>
เขาเนี่ยจะเสียประตูนะถ้าเกิดคุณไปดูสถิติเนี่ย
คือสู้อ่ะสู้แหละ
สิบ สิบนาทีแรกเขาเสียประตูทุกแมตช์
เนี่ยเนี่ยมันคือปัญหาของพวกเขาเลยสู้อ่ะสู้แน่ครับ
อ่า
รูปเกมอะไรอย่างเงี้ยเจอจากการท่าเรือก็ฮึดขึ้นมาได้ใช่ไหม
โอ้สู้ได้เจอกับเชียงรายวันนั้นก็ไม่น่าแพ้นะ
เพียงแต่ว่าชอบเสีย ประตูแบบต้นเกมหรืออย่างเงี้ยทำให้แท็กติกมันเปลี่ยนคือถ้าตัวเองเนี่ยยันยื้อๆไปได้เนี่ยมันก็มีโอกาสน็อกเหมือนตอนที่เล่นกับ
ครับ อืม
เอ่อทรูแบงคอกได้
ใช่
จำได้พวกเขาเล่นยื้อๆสุดท้ายก็ได้ประตูชัย
ครับ
ถ้าเล่นลักษณะแบบนั้นเนี่ยเขายังมีโอกาสที่จะรอดอยู่แต่การที่ไปเสียเร็วแบบนี้เนี่ยโอ้โหทีม
อืม ครับผม
ทำให้ทีมเขาเหนื่อยเลยนะฮะในการที่จะไล่ตามแล้วก็พลิกแซงหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ อืม
อืม
ก็ผมมองว่า ระยองเนี่ยผมว่าต้องไปเริ่มใหม่ในไทยลีกสองแล้วล่ะ
น่าจะต้อง
ใช่ปะ
ทำใจคือแต่ถ้าโปรแกรมที่เหลืออยู่มันก็ต้องสู้สุดฤทธิ์อ่ะ
ทำใจนะ ใช่
ถ้าต้องการรอดนะ
ครับผมมันยังมีโอกาสอยู่
อืม ใช่
ถ้าเกมนี้ชนะนะ
อืม
อาไปดูทางฝั่งราชบุรีกันหน่อยเป็นทีมที่ฟอร์มไม่ดีเลยนะ
ตั้งแต่ได้ตั๋ว เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกมาดูจะแรงขับเคลื่อน
ลดลงไป
แรงผลักดันอะไรต่างๆมัน drop ลงไปเฉยเลยนะ
เกมรุกของราชบุรีผมว่ามิติมันน้อยเกินไป ไปเล่นอยู่ทางฝั่งขวาโรเลอร์กับลองจิวอย่างเดียว
ผมเคยเตือนไปแล้วว่าสี่ประสาน โบลี่ลองจิวคาราบูเอโรลเลอร์อะไรพวกนี้นะฮะ
อ่า อย่าให้ใครคนหนึ่งหายไป
อย่าให้คนหนึงหายไปมันจะเสียแล้วสุดท้ายมันมีย้ายออกไปนั่นแหละ
อืม
ก็ตามที่เห็นเลยว่าฟอร์มก็ drop จริงๆอืม
ครับผมแต่ผมมองว่าเกมนี้ราชบุรีก็ยังดูดีกว่าแล้ว
อืม
เจอกันเนี่ยในฟุตบอล เอฟ เอ คัพเนี่ยราชบุรีก็เคยบุกไปชนะระยองมานะ
ครับผม
วันนั้นถ้าจำไม่ผิดเป็น
อืม
สิทธิโชคกันหนูยิงด้วย
อืม
และผมก็มองว่าราชบุรีแข็งแกร่งกว่าเนี่ยในเกม เอฟ เอ คัพชนะ สามหนึ่ง ในลีกชนะ สามศูนย์
ครับ
เกมนี้ราชบุรีผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหา
อืม
มีแต้ม
ครับ
ชนะได้แหละโทเพราะว่าระยองอ่ะคือเขามักจะพลาด
อืม
ส่วนตัวบ่อยมาก
อืม
คือฟุตบอลกำลังสูสีเนี่ยอยู่ดีก็ไปเสียประตูหน้ากรอบเขตโทษ
คือเล่นไม่ละเอียดอะเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
ใช่อืม นั่นแหละอ่ะคู่ต่อไปครับสุพรรณเจอสมุทรปราการ
โอ้โห
สุพรรณเนี่ยผมบอกเลยนะ โมเมนตัมทีมเนี่ยสามวันดีสี่วันไข้ของจริง
อืม
คือไปเจอทีมในระดับเดียวกันหรือระดับที่ต่ำกว่า
อืม
โอเคชนะ
อืม
ตราดได้
ครับ
ชนะระยองได้ แต่พอเจอทีมที่สูงกว่าเขาปุ๊บเนี่ย ปิดประตูแพ้เลยดีกว่า
อืม
อย่างเกมล่าสุดเจอชลบุรีเนี่ย ก็แพ้แบบ เรียบร้อยเลย
โดยเฉพาะ การเสียจุดโทษของสุพรรณ
ใช่
ชอบจะเสียแล้วสังเกตที่เจอชลบุรีเนี่ยไอ้ลูกสองหนึ่งเนี่ยมันเสียแบบแบบโฉงฉาง
เออเจอกับบุรีรัมย์ก็เสียจุดโทษไปสองลูกไง
ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนที่พวกเขานะรับเล่นไม่ละเอียดหรืออย่างไรหรือเสียสมาธิ
ใช่
จุดจุดหนึ่งเลยทำให้พอเราไปเสียสมาธิกับการตัดสินอะไรเงี้ยเกมมันเป๋ไปเลยนะพูดถึงนะ
อืม อืม
อย่างเกมชลบุรีล่าสุดนั่นแหละลูกจุดโทษ
ใช่
โดนขึ้นนำสองหนึ่งในช่วงครึ่งแรก มันเป็นจุดเปลี่ยนเลย
แล้วเป็นทีมที่ปิดเกมไม่เป็นสุพรรณเขานำคู่แข่งมา
ใช่แล้ว
สองสาม เกมติดแล้วนะแต่สุดท้ายกลับมาแพ้หมดเลย
อืมอืม อืม
ต้องหาโมเมนตัมแล้วก็ต้องไป เรียกได้ว่าขุนขุนเกมรับให้มันดีอยู่เนี่ย
คือจุดแข็งของเดบาโยทีแรกเป็นทีมที่เสียประตูยากมากแต่ไปมา
เกมรับใช่
โดนเขา เอ่อบุก นิดๆหน่อยๆบุกแบบพับสนามบุกพับสามสี่ทีเดี๋ยว ดูรู้เลยว่าเดี๋ยวมีทรงเสียแน่นอนแล้วสุดท้ายก็เป็นจริงๆ
ขณะที่สมุทรปราการ <laughs> โอ้โหเกมล่าสุดก็เพิ่งโดน บีจี กดมาหกลูกความมั่นใจจะหายไปชุโดนไปหกลูกแบบนี้
คือเท่าที่เห็นเราได้คุยกันก่อนเข้ารายการแล้วว่าปราการถ้าใช้ตัวไทยล้วนเนี่ยมีปัญหาแน่
อืม ใช่โดยเฉพาะ
เพราะว่า ตัวสำรองที่รอ support เนี่ย
อืม
ประสบการณ์น้อย
ใช
ใช่ไหมล่ะก็มี
่
squad ที่แบบน่าจะเล่นแบบชุดเดียวเลยอ่ะ
แต่ละคนเนี่ยเพิ่งเล่นไทยลีกปีแรกเงี้ยใช่ปะล่ะ
อืมใช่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  จะมีแค่แบบนพพลบุญคำอย่างเงี้ยนพพลบุญคำก็เห็นได้ชัดเลยว่าเราลงมาก็ขาดเกมไปนานก็มีเหวอมีอะไรอยู่ตลอด
อืม
ในแทนที่ยูโตะโอโนะแล้วกองหลังเนี่ยอาริสก็เจ็บอีกทำให้
ใช่
back four เนี่ยหลังล้วนนะหลังไทยล้วนนะ
แล้ว และอีกอย่างเนี่ยเป็นหลังไทยล้วนที่เล่นเกมรุกหมดเลยอ่ะ
อืม ใช่ดิตัวเล็กอีก
ใช่
นั่นคือปัญหาเลยแต่ถ้าหากว่าเขาเน้นเกมรุกเลย
อืม
ผมว่าสุพรรณ เอาอยู่ยากอ่ะ
เพราะเกมรับของสุพรรณเนี่ยก็แย่
เนี่ยมันคือปัญหาของสุพรรณ
แย่จริง
อืม
ผมบอกเลยแต่เกมนี้สุพรรณมีข่าวดีคือไคออนกลับมา
เนี่ย
ก็อาซัมเซาจะได้มีคู่หูเล่นหน่อย
อาจจะ อาจจะได้เปรียบตรงนี้ในเรื่องของต่างชาติที่จะเป็นทีเด็ด
แต่อย่าลืมว่าปราการก็มีข่าวดีนะ
ให้สุพรรณได้ ได้บอลลอสเซลี่ได้พัก
กลับมาเหมือนกัน
ในเกมที่เจอบีจี
เอาผมมองว่าก็ก็พอกันน่ะแต่ถ้าพูดถึงตัวไทยอ่ะ
อืม อืม
ปราการดีกว่าชัดเจน
น่ะ
ผมว่าปราการจะบุกชนะได้นะเกมนี้
ถ้าแรกสุพรรณแย่แน่
แย่โหเกมรับอย่างนั้น
อืม แย่แน่นอน
ใช่ปะล่ะ
ยันอยู่ยากแน่นอนนะฮะอืม
อืม ผมว่าปราการชนะโอ้โหถ้าเกิดสมมุติว่าสุพรรณแพ้เกมนี้เนี่ย
โอ้โห
เตรียมที่จะจองอีกหนึ่งตั๋วไปทีสองนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะคู่ต่อไปครับแบงคอกเจอโคราช
อืม
คู่นี้ก็น่าดูนะถ่ายทอดสดทาง
อืม
เอ็น บี ที แบงคอก แปดเกมเก้าเกมแล้วที่ไม่แพ้ใคร
ครับ อืม อืม
ขณะที่โคราชเพิ่งเสียสถิติแพ้บุรีรัมย์มา
เพิ่งเสียสถิติ อืม
แล้วก็หยุดการไม่แพ้ใครมาเก้าที่เก้านัดนะ
ครับผม
เกมนี้แบงคอกอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดขีดนะ ผมคิดว่าฟุตบอลแบงคอกฟุตบอลเขี้ยวอ่ะ
เริ่มเห็นทรงเห็นรูปร่างอะไรต่างๆชัดเจนมากขึ้นการสไตล์การเล่นของพี่แบนเริ่ม
อืม ครับ
ผลิดอกออกผลมากขึ้น
ครับ
เริ่มจูนเริ่มปรับแล้วดูแบงคอกก็เป็นแบงคอกที่น่ากลัวแล้ว
ใช่
ทีนี้การใครก็ตามที่เจอเขาในในช่วงเวลานี้มันเริ่ม จะแย่แล้ว
เริ่มกลัวๆเหมือนกันนะ
เริ่มกลัวแล้ว
อ่า
โคราชโอเคอาจจะมีดีในเรื่องของเกมรับนะแล้วก็การเล่นที่แท็กติกแบบรัดกุมตามสไตล์โค้ชโจอะไรก็จริงนะฮะ
ครับ อ่า
ก็อาจจะต้องพึ่งพวกเรนิสบูริโลแล้วก็กิติคันยุกอาจจะเป็นตัวพลิกเกมหน่อยนะครับ
ใช่
ผมว่าคู่นี้น่าจะชิงในเรื่องของจังหวะการเล่นจังหวะเข้าทำ
อืม
ใครกลมกว่าแค่นั้นเองนะฮะ
โอ้แต่ผมมองว่าแบงคอกก็เป็นต่ออยู่นะแต่โคราชอ่ะผมว่าถ้าเขาไปเล่นเกมรับอ่ะ
อืม
ก็เหนียวอยู่เหมือนกันนะ
มา
แต่เกมล่าสุดเหมือนฟอร์มมัน drop มันหลุดลงไปกันหมดเลยอ่ะเฉลิมพงษ์เกิดแก้วปลองแล้วก็เอกนัทคงเกตอ่ะ
อือฮึ คือพอเวลาเสียปุ๊บเนี่ยโคราช จะเล่นสไตล์ไหนอันนี้ต้องเป็นโจทย์ที่โค้ชโจต้องไปแก้เพราะว่าโอเคก่อนหน้านี้เจอคู่แข่งแล้วอุดอุดแล้วนำเขานั้นก็ปิดเกมเลยแต่เวลาถ้ากลายเป็นผู้ตามแบบคล้ายๆที่เจอบุรีรัมย์เนี่ยจะไปแลกแบบนั้นอีกหรือไม่
ใช่ อืม อืม ครับ
ถ้าแลกยิ่งแลกยิ่งโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นโจทย์ที่ต้องแก้กันโดยเฉพาะการเจอ
อืม
ทู บี ยู นี่ก็ไม่ไม่ง่ายเลยนะ
ผมว่าแบงคอกมีสิทธิ์เฉือนได้เพราะว่าโคราชช่วงหลังเนี่ย
ใช่
ถึงแม้พวกเขาจะไม่แพ้นะแต่ถ้าไปดูสถิติเนี่ยเขาก็ไม่ชนะใครมาสี่เกมแล้วพี่ชู
อืม น่าใช่ครับก็ถือว่ากลายเป็นฝืดไปเฉยเลย
ใช่ปะล่ะสี่เกมแล้วนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่ะไปวัน พฤหัสบ้าง
อืม
พฤหัสเนี่ยมีให้ดูกันสองคู่นะครับ
ครับผม
อ๋อมีอีกหนึ่งคู่ของวันพุธ
นี่หนึ่งคู่พีทีประจวบ
ประจวบเจอการท่าเรือ
อืม
โอ้โหประจวบเล่นในบ้านนะครับ หนึ่งทุ่มตรงนะการท่าเรือ ก็เพิ่งเก็บชนะมาไปคุยทางฝั่งประจวบกันหน่อยผมว่าเป็นทีมที่ โชคร้ายสุดๆนะประจวบ
เรื่องสมาธิในช่วงท้ายเกม
สองเกมที่ผ่านมาถ้าพูดตามตรงจริงๆเขาควรมีหกแต้ม
ควรจะต้องเป็นหกแต้มเต็ม
ถ้ามีหกแต้มตอนนี้เขาจะมียี่สิบเก้าแต้ม
เนี่ยแล้วมาเจอท่าเรือนี่เหนื่อยเลย
ใช่ เนี่ย
อืม
คือ คือไม่เก๋าอะนะ
อืม
สำหรับประจวบนะครับคือรูปทรงการเล่นน่ะผมมองว่าเขาเล่นโอเคนะ
ครับ
ยิ่งพอไม่มีวิลเลียมเอลิเก้เนี่ยเล่นเป็นทีมเยอะขึ้นเลย
แล้วนี่จะไม่มียันปิดฤดูกาลเลยนะมีการบาดเจ็บ
ใช่โอ้โหอาจจะดีขึ้นก็ได้
เนี่ย
เพราะว่า
อาจจะเล่นเป็นทีมมากขึ้น
คือโมต้าเนี่ยเขาจะทำงานหนักขึ้นแล้วคือโมต้าเป็นนักเตะที่ให้บอลไง
น่ะ
ไม่เหมือนเอลิเก้ที่ที่แบบเลี้ยงอย่างเดียวเลย
ครับผม
แต่ผมมองว่านักเตะอย่างพวกภูมินแก้วตาอะไรก็ช่วยทีมได้เยอะ
อืมอืม
ประจวบทรงดีแต่สมาธิไม่ดีแล้วกัน พร้อมจะเสียประตูได้ทุกเมื่อดีกว่า
อืม
ขนาด ฟุตบอลมันเหลืออีกสามสิบวิจะหมดเวลาแล้ว
ควรจะต้องมีอะไรละเอียดกว่านั้นนะฮะ
ดันไปโดนจุดโทษแล้วก็เสียประตูนั่นแหละ
เออใช่ใช่
ไม่สมาธิไม่ดีฮะสำหรับประจวบเอาไปดูทางฝั่งของการท่าเรือกันหน่อย
อืม
เกมกับระยองเอาจริงๆรูปทรงเขาเป็นไงพี่ชุดีไหม
ก็มันมีหวาดเสียวตรงที่มาเสีย สองหนึ่งนั่นแหละ
อ่า
นิดเดียวเองแต่ที่เหลือเนี่ยเขาก็ครองสถานการณ์แล้วก็เกมบุกแต่ปัญหาของเกมบุกคือใช้โอกาสมักจะเปลือง
อืม
มาก
อ่าอ่า
มากเป็นพิเศษเลย
ครับ
อันนี้เป็นจุดที่ต้องต้องควรจะต้องแก้ไข
ครับ
ไว้ก่อนเลยก่อนที่จะไปเล่น เอ ซี แอล ด้วยอะไรด้วยนะ
อ่า
เพราะว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่า คุณมีโอกาสที่จะ ได้หลายหนในการยิงหลายหนได้กับเกมที่เจอระยองโอเคแหละมันเป็นทีม เขาเป็นทีมที่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืมใช่อาจจะ
ก็ทีมหนีตกชั้นน่ะ อืม
ไม่มีไหนเดี๋ยวโอกาสหน้ายังได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเจอกับทีมพีประจวบเนี่ยมันอีกระดับหนึ่งต่อมาเนี่ยก็ควรจะต้องคมกว่านี้แล้วก็การไปเยือนนี่ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน
ครับ ใช่ ครับ
นะฮะประจวบเองก็มีดีนะฮะแล้วก็ก็เขาอาจจะเล่น play safe ด้วยการท่าเรือถ้าอยากจะอยากจะได้รองจ่าฝูงคืนก็ต้องบุกใส่นะฮะแล้วก็จบคมกว่านี้หน่อยนะ
แต่ผมเชื่อว่าเกมเนี้ยการท่าเรือจะไปเก็บชัยชนะได้นะ
อืม
ผมว่าประจวบเขาก็มีไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะบุกเพื่อเอาสามแต้มให้ได้ในบ้าน
อืม
ถ้าไม่ได้สามแต้มเขาก็เหนื่อยแล้วมันน่าจะเข้าทางการท่าเรือนะ
ครับผม
ท่าเรือผมว่าไม่แพ้เกมนี้พี่ชัวร์
อืม ก็น่าจะเป็นตามนั้น
ครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะเอาไปดู คู่ต่อไปดีกว่าวันพฤหัสบดีนะสิงห์เชียงรายเจอชลบุรีโอ้โหเชียงรายเนี่ย ชื่อเนี่ยใหญ่คือแชมป์เก่าแต่ฟอร์มการเล่นไม่ใหญ่ตาม
อืม ยิ่ง
drop ไปเยอะเลยใช่
ยิ่งเล่นยิ่ง drop ไม่รู้ ปัญหาเป็นเพราะอะไร
อย่างบิวโรซีมารวมไปถึงเอกนิษฐ์ปัญญาศิวกรเตตระกูลชัยวัฒน์บุราณเนี่ยฟอร์มอะ
อืม อืม
drop ไปเยอะกว่าปีก่อนมากๆความกระหายมันลดลงหรือว่าไงพี่ชู
อืม เลยจุด peak ไปด้วยอันนี้มีส่วน
อืม
หลายๆส่วนเลยเลยจุด peak แล้วก็
ครับ
ทีมเปลี่ยนโฉมผู้เล่นพอสมควรคู่ partner ของบิลก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมัน
เป็นฟิลิปเป้ที่แบบไม่ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ
ใช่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 
ก็เลยทำให้แบบเนี่ยบิวอาจจะโดดเดี่ยวแล้วเขาแบกในแดนหน้าเยอะเกินเกินไป
อืมอืม เยอะไปหน่อยอืม
และอย่างเขาอายุสามสิบหกแล้วนะ
ใช่ จะให้ peak ทั้ง season มันก็ไม่ใช่เรื่องนะถ้าไม่มีตัว support อ่ะ
จริงๆจะให้เขาเล่น กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์เนี่ย
อืม
ก็ไม่น่าไหวนะใช่ป่ะเพราะผมว่า
น่ะ
squad ทีมเชียงรายเนี่ยเล็กเล็กไปนะ
อืม
สำหรับทางฝั่งของฤดูกาลเนี่ย ขณะที่ชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อย เกมล่าสุดนี้ด้วยความมั่นใจเต็มๆนะครับ
อืม
ถล่มทางฝั่งของสุพรรณมาสี่ต่อหนึ่ง
กับ
ผมว่าโมเมนตัมชลบุรีอ่ะ ถ้าเกมไหนที่เขาต้องการสามแต้มหรือหนึ่งแต้ม
เขาก็บุกสู้ได้
เขาทำได้นะ
บุกสู้ได้เลย
ทำได้นะซึ่งคือทรงของชลบุรีเนี่ย
อืม
เล่นโอเค
อืม
ถ้าวันไหนยิงเข้าชนะแต่ถ้าวันไหนยิงไม่เข้าคือแพ้
คือชอบเหนื่อย
ครับ
คือสิ่งที่ปัญหาที่เห็นในคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมไล่ดูคือชลบุรีไปไปเล่นเหนื่อยเอง
ผมว่านักเตะชลบุรีเขาจะไม่ค่อยมีสายแบบ passion จะเป็นแบบ
น่ะ อันเนี้ยต้องไปปลุกเร้าดีๆเลยอืมแล้วนี่จะเป็นการสตาร์ทเกมหาหรือโหดเกมแรกเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ป่ะ อ่ะ ใช่ไง
ต่อจากนี้อีกสามสี่เกมเดี๋ยวนี้โอ้โหโหดโหดต่อเนื่องเลย
อืม
เท่ากับว่าเขาก็ต้องเล่นให้รัดกุมแล้วก็ ต้องต้องมีแต้มเป็นอย่างน้อยในการบุกไปเยือนสิงห์เชียงรายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมว่าชลบุรีมีแต้มมาเกมนี้เชียงรายยังฝืดอยู่
มีโอกาสมีโอกาส
ชลบุรียังยังโอเคอะยังยังเห็น
อืม
เห็นในส่วนของเอเลียนโดยิงได้ แล้วก็มีนักเตะไทยที่อย่างพานุพงศ์วงศาที่ก็ใช้โอกาสไม่ค่อยเปลือง
ครับ คือถ้าคุณจะอยากจะรอดตกชั้นเกมเนี้ย
มีแต้ม
สิงห์เชียงรายเขางนเงินงนเงินอยู่ควรจะบุกไปมีแต้มเป็นอย่างน้อยนะ
ใช่ ครับ
อืม
ก็ผมว่ามีแต้มได้เกมนี้สำหรับชลบุรี
อืม
เอฟ ซี ส่วนสิงห์เชียงรายก็ต้องรอปลดล็อกต่อไปนะครับ
ครับ
คู่สุดท้ายของเกมเกมกลางสัปดาห์ บี จี เจอสุโขทัยหนึ่งทุ่มตรงโอ้เตะเวลาดีและอย่างเป็นเวลาที่ทุกทีมแข่งจบหมดแล้ว
อืม อืม
มาโฟกัสที่สนาม ลีโอสเตเดียมได้เต็มอัตรา
อืม
บี จี เกมล่าสุดก็พักนักเตะหลายๆคนนะ
ครับ
ดีโอโก้ก็ลงมาเป็นตัวสำรองแต่ก็ซัดแฮตทริกได้
อืม อืม
ขณะที่วิกเตอร์คาโดโซหายเจ็บกลับมาใครบอกว่าคาโดโซจะเจ็บยาวเจ็บไปแค่แมตช์เดียว
ครับ อืม อืม
กลับมายิงสองลูก
อืม ก็ก็ถือว่าเออเป็นเกมสำคัญของพวกเขานะฮะในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยนะ
อืม ครับ
ที่จะนับถอยหลังในการคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย
ยังไม่แพ้ใคร
ใช่
เล่นดีมากแล้วก็ถ้าเกิดชนะเกมนี้พวกเขาจะฉลองแชมป์ไทยลีกได้เลยต่อหน้าแฟนบอลที่จะเข้ามาชมเกมได้นะครับนักเตะพร้อมทุกตำแหน่งอ่ะผมว่า
อืม อืม ครับ
บี จี เกมนี้จะใส่นักเตะตัวจริงหมด ไม่มี rotation ละ
เขาคงไม่ปล่อยยื้อไว้นะในการที่จะปล่อยให้มันไปอีกสัก
ใช่
สามสี่ วันไม่เอาแล้วก็ต้องจบอันกันในวันพฤหัสเลย
ใช่ จบแล้วมันสบายใจกว่ามันจะได้ลองนักเตะที่จะใช้ในฤดูกาลใหม่ได้
ใช่ แล้วก็ไป เล่น safe safe เก็บร่างกายรอเล่นใน
เอ ซี แอล
เอ ซี แอล กันต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปเซตระบบรอกัน
ครับผม ส่วนสุโขทัยกันหน่อยโมเมนตัมไม่ดีพี่ชู
อืม
บาโจกับอิฟสันน่ะ
อืม
ผมว่าเขาโดนปิดทางเขาโดนไล่เตะเขาก็หมดเหมือนกันนะ
คือ คือผู้เล่นแบกเนี่ยมันมีแค่สองคนไง
ใช่และจุงเมียงโอเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรุกอะ
ใช่คือ
เขาเป็นพวกพละกำลังอะก็คือเล่นได้แต่คือเขาจะไม่ได้มีช็อต killer pass
เล่นตั้งแต่กอง หลังยันกองหน้าแล้วมั้ง
ใช่
จุงมิงโออ่ะ
นั่นแหละเนี่ยพอเนี่ยฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่อิฟสันกับบาโจ้สองคนเนี่ย
อืม
คนอื่นก็จับทางง่าย ก็ปิดดิสองคนอะ
แล้ว มันก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปอะไรไปยิง <laughs> บีจีที่เสียประตูน้อยมากในซีซั่นนี้
ใช่
โหไทยเองก็ก็ไม่มีทางเลือกถ้าต้องการ อยู่รอดปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ย ไปเล่น safe safe หน่อยนะฮะ
อืม
ให้เน้นให้ยากๆให้ บี จี ปวดหัวหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
มีโอกาสที่จะแบ่งแต้มได้แต่ว่า บี จี น่าจะใส่เต็มต้องการเด็ดขาดจัดการคว้าแชมป์ให้ได้เรื่องไปเลยนะฮะ
ครับ อืม
ยากหน่อยเกมนี้
เกมนี้ผมบอกเลยว่า บี จี จะฉลองแชมป์ด้วยชนะ
อาจจะเฉือนไหมหรือว่าเฉือนเฉือนไหมหรือว่ายิง
ยิง สองสามสองสามศูนย์เลย
ประมาณนั้นเลยอืม
ดีเอโก้กับ ธีรศิลป์แดงดาก็ลุ้นว่าจะได้ลงคู่หรือเปล่า
ครับ ครับผม
ที่ผมคิดว่ายิงได้เพราะว่ากองหลังของสุโขทัยก็ไม่ต่างกับปราการหรอก
นะ
เพราะตัวหลักเป็นคนไทยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
และนักเตะไทยไปเจอดิโอโก้ก็เห็นอยู่
อืม
ดิโอโก้เขารู้เลยว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ประตูอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแฟนบอลบีจีไปเชียร์ที่สนามได้นะครับน่าจะฉลองแชมป์วันนั้นเลย
ครับ อืม
ไม่ต้องรอให้ยืดเยื้อละ
ครับ
ก็ติดตามกันนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกก็ เรียกได้ว่า จริงๆเนี่ยยังไม่ใกล้จบฤดูกาลนะเมื่อเหลือตั้ง
อืม
เจ็ดแปดเกม
แต่ว่ามันมันจะเคลียร์แล้วในฤดูกาล
แต่ด้วยการที่แชมป์มันจะเคลียร์แล้วไงมันก็เลยดูแบบเออ
อืม
มันจะจบฤดูกาลแล้ววะ
ใช่แต่จริงๆอ่ะฤดูกาลเนี่ยมันยืดเยื้อมานานแล้วเนี่ย มันเตะมาปีกว่าเนี่ยฤดูกาลสองพันยี่สิบเนี่ย
อืม ควรจะจบแล้วล่ะพี่ชู
ใช่ <laughs> เออ
เอาฉะนั้นผมเชื่อว่า บี จี น่าจะฉลองแชมป์แหละในนัดต่อไปเลยอ่านคอมเมนต์กันหน่อยในช่วงท้ายของรายการนะครับเดี๋ยวผมอ่านใน
ครับผม
YouTube YouTube บอกว่า เจอทีม J League K League China เล่นให้ไม่ได้อย่างนี้ บี จี ผมคิดว่าอย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าอะไรไปวิจารณ์ บี จี ว่าเขาจะไม่ดีในฟุตบอล เอ ซี แอล
อืม
เพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นพวกเขาไปเล่นนะ
อืมใช่
และอีกอย่างเขาเป็นตัวแทนจากไทยผมมองว่าก็น่าจะให้ให้กำลังใจนะใช่ปะ
อืม
นั่นแหละ ใครเข้าสนามถือว่าร่วมร่วมฉลองแชมป์เลย
ครับ
ผมว่าเมืองทองจะหยุด บี จี ได้ครับ
อืม
ได้ไหมพี่ชุเมืองทอง
โอ้มีโอกาสนะ
มีนะอ่า
เพราะว่าอาจจะแรงจูงใจไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ อาจจะ
เออ
เรียกว่าฉลองแชมป์จนเพลินอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ฉลองข้ามวันข้ามคืนขึ้นมาแล้วไปหยุกบุกไปเยือนนัดสุดท้ายแบบเออไม่เป็นไรหรอกสุดท้ายเมืองทองจัดการ
อืม แม้ตราดตกชั้นปีหน้าตราดเล่นชั้นเล่นไทยลีกสบายวิธีการเล่นของตราดดีมากๆเขาบอกว่าเชียร์ตราดเหมือนกันครับเอาแบบฤดูกาลสองพันสิบเก้า
ครับ ยังมีลุ้นครับ ยังมีลุ้น
ใช่
ในการหนีตกชั้น
เชียร์ตราดให้ชนะบุรีรัมย์ครับ
อืม
บี จี ทีมใหญ่ ปราการเข็นหมดหน้าตักก็แพ้
ครับ
เอาไปลุ้นกับทีมอื่นพอ
อืม
สุพรรณเขาบอกว่าเล่นในบ้านนรกทีมเยือนไม่ใช่เหรอครับ ผมว่า
อืม
เล่นทุกที่ตอนนี้ก็โดน
อืม
สุพรรณ
อืม
สมดุลที่หายไป
ครับผม
ระยองเล่นตามค่าแรงครับ
อืม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้เงินเดือนหรือยังนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่า
มีปัญหา
ปี
อืม
ตราดน่าจะชนะบุรีรัมย์ได้ ประจวบไม่แพ้แน่นอนจ้า
อืม
ตั้งแต่มี วี เอ อาร์ บอลไทยไม่ไปมวยโลกแล้วเออใช่จริงนะ
ไม่กล้าครับ
ไม่มีจังหวะเข้าแบบ
ไม่กล้า ไม่กล้า
หนักๆขนาดนั้นแล้วนะเพราะว่าภาพมันชัดเจนไง
ใช่ ใช่
มันโดนไล่ออกได้เลยนะครับ อ่าใน Facebook แป๊บรอดูบุรีรัมย์เจอเมืองทองก็ สัปดาห์หน้า
ใช่
โตติหายไปไหนโตติยังเจ็บอยู่นะ
ครับผม
ที่สองลุ้นสนุกครับแล้วก็โซนหนีตกชั้นก็สนุกใช่ใช่ยังสนุกอยู่
ใช่
เมืองทองพูดไปอย่างพูดไปแล้วนะครับ
อืม
ก็น่าจะชนะเทโรได้นะพี่ชุ
ครับใช่ครับ
เพราะว่าทรงตอนนี้เมืองทองกำลังมั่นใจแล้วก็ถ้าชนะได้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มความมั่นใจก่อนเจอกับบุรีรัมย์
อืม
ทำให้เกมนั้นเนี่ยมันน่าดูมาก
ครับ
ก็บอกว่ามาริโอบอกตราดไม่น่าอยู่ท้ายตารางถ้าดูจากวิธีการเล่นนะตราดเล่นดี
นั่นแหละ
แต่เนี่ยฟุตบอลแต่ตกชั้นคือ ยิงไม่คม
อืม
หลังเสียง่ายถึงแม้คุณจะเล่นสนุกแค่ไหนแต่จบแล้วคุณไม่ได้แต้ม
อืม อืม
มันก็เสียเปล่าใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นเนี่ยคือฟุตบอลถ้าจะตกชั้นเนี่ยเล่นไม่ดีสามแต้มเนี่ยอันนี้คือใช่
อืม ดีกว่า <laughs> อืม
อ่าพูดถึงเจลีกหน่อยครับก็ติดตามกันได้ทาง SIAMSPORT ชนาทิพย์เพิ่งโชว์ฟอร์มโหดไปนะ
ครับ
เรตติ้งกระจุยเลยติดเทรน
<laughs> ติดเทรนด์เฉยเลยนะ
อันดับหนึ่งของ YouTube ขอบคุณทุกคนมาก
เออ
ติดเทรนทั้งไฮไลท์
อืม
ไฮไลท์ของเกมนั้น
แล้วก็แล้วก็ถ่ายทอดสดเหรอ
ถ่ายทอดสดแล้วก็ไฮไลท์ของชนาทิพย์สงกระสิน
อืม อืม
เป็นวันที่
ถือว่าเปิดหัวได้สวยนะ
เขาโหดมาก
สำหรับเจลีกสองพันยี่สิบเอ็ด
เกมหน้าเจอนางโกย่านะ
โอ้ตัวเต็งด้วยนาโกย่าตัวเต็งครับปีนี้อืม
ตัวเต็งด้วยนะ ส่วนมารินอสเนี่ยเดี๋ยวก็มา
อืม
รอสักพักหนึ่งเพราะว่าไปเจอของแข็งอย่างฟอนตาเล่นะครับ
อืม
ตราดไม่มีโชคเลย
ครับผม
โคราชทำบีจีตกชั้นได้แค่จะทำให้ชนะคงไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวคอยดู
อืม อืม <laughs> เออเอาเอาเอา
ฟอนตาเล่มัน ทีมเหนือเอเชียไปแล้วครับ
<laughs>
โหดจริง สันติภาพยิงสวยมาก
ครับ
อ่าฤดูกาลหน้าอีสานดาร์บี้แมตช์เพียบ
อืม
อืมเพราะว่าไทยลีกสองก็ก็น่าสนใจ
หนองบัวเอยอะไรเอย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูผลไทยลีกสองกันหน่อยว่าวันนี้เป็นไงบ้าง
จอคิวอยู่
เดี๋ยวผมเปิดผลไทยลีกสองให้นะครับให้คุณผู้ชมหน่อย
อืม หนองบัวขอนแก่นยูไหม
หนองบัวขอนแก่นยูที่กำลังลุ้นอยู่
เออ ใช่แล้วก็มีรอบเพย์ออฟสามสี่ห้าหกลุ้นกันระทึก
ใช่ อ่ะเดี๋ยวดูกัน
ดูยาวๆอ่ะ
ผลไทยลีกสองวันนี้นะครับก็ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
รู้สึกว่า จะ
แป๊บนึง คุณชูพูดไปก่อน
เก้าหรือแปดเกมสุดท้ายแล้วนะ
ใกล้จะจบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไป
อืม ที่จำได้อ่ะ
ไปเพย์ออฟกันอีกไง
ใช่เพย์ออฟวุ่นวายกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่
คือจะมันไงตรงที่รอบเพย์ออฟสามสี่ห้าหกนี่แหละเชื่อได้เลยว่าแย่งกันสุดเดือดแน่นอน
ครับ ครับ
แต่ไทยลีกสามที่ได้ขึ้นมาไทยลีกสองหนึ่งทีมนี่ก็คือลำพูนวอริเออร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ ผลฟุตบอลไทยลีกสองวันนี้เนี่ยอุทัย เสมอหนองบัวศูนย์ศูนย์โอ้โห
โอ้เนี่ยถือว่าพลิกล็อกนะ
ใช่
อุทัยนี่รอบแรกตกชั้นอยู่
อุดรธานีแพ้เชียงใหม่ยูศูนย์สองเชียงใหม่ยูก็ลุ้นเลื่อนชั้นนะ
ครับ
แพร่เสมอระนอง หนึ่งหนึ่ง
อืม
ลำปางเสมอชัยนาท หนึ่งหนึ่ง นครปฐมชนะเกษตรศาสตร์ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ
อืม
อืมอ่ะวันนี้ก็อัปเดตกัน อ่ะก็ครบถ้วนนะสำหรับฟุตบอลไทยวาไรตี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับอย่าลืมช่วยกันกด
ครับผม
Subscribe กดไลค์กดแชร์ฟุตบอลเจลีกก็ติดตามได้ที่ SIAMSPORT
เดี๋ยวมีลูวานกลางสัปดาห์
ใช่กลางสัปดาห์นะครับแล้วก็ฟุตบอลไทย
ครับ
ก็ดูกันได้นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับผมต้องพนุวัฒน์และคุณชูปรัชญาขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ